สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับก่อนที่จะชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะฟังการบรรยายนั้น ขอความกรุณานะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันด้วยนะครับไปบอกถึงนักสะสมมือใหม่นะครับที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญสตางค์รูกันนะครับว่าแบบไหนที่นะครับมีราคาสูงที่สุดแล้วก็แบบไหนที่มีราคาต่ำลงมาแต่ก็ยังสูงอยู่และแบบไหนที่เป็นแบบที่นักสะสมเขาตามหากันจำนวนมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจารย์สยามจะนะครับแนะนำแล้วก็จะมาพูดคุยให้ได้ทราบกันนะครับว่าความเป็นมาเป็นไปของนะครับเหรียญสตางค์รูหรือว่าเรียกกันว่าสตางค์แดงนะครับแบบนี้นั้นมีความสำคัญอย่างไรและแบบไหนขายได้ทางเรารับซื้ออะไรบ้างและเหรียญตัวอย่างที่ให้ดูวันนี้นะครับมีให้ดูด้วยหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เรามาดูข้อมูลครับสำหรับเหรียญสตางค์รุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหนึ่งสตางค์นะครับ ห้าสตางค์นะครับหรือว่าสิบสตางค์นะครับ สำหรับเหรียญนะครับที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยนะครับจะมีนะครับทั้งสิบสตางค์แบบ อ่าเป็นแบบนิกเกิลนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็สตางค์แดงแบบนี้ นะครับอ่าหนึ่งสตางค์นะครับแล้วก็นะครับที่เป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับนี่ฮะก็เป็นสิบสตางค์นะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงในเรื่องของเหรียญที่นะครับมีราคาเขาเล่นกันอย่างไรก่อนนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญนะครับเรียกว่าห้าสตางค์แบบนี้นะครับ ห้าสตางค์แบบนี้หนึ่งสตางค์แบบนี้แล้วก็สิบสตางค์นิกเกิลนะครับวันนี้อาจารย์มีตัวอย่างมาดูหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับขออนุญาตนิดนึงอ่ะมีหรือเปล่านะฮะ อาจารย์ไม่ได้ถือมาด้วยนะครับสำหรับสิบสตางค์ที่เป็นนิกเกิลนะครับ มันจะมีเป็นชุดของมันอยู่นะครับมีสิบสตางค์มีห้าสตางค์ นะครับมีหนึ่งสตางค์นะฮะทองแดงแบบนี้นะครับ ใครที่พบเจอนะครับในเรื่องของนะครับพศหรือว่ารศนั้นจะมีราคาแพงนะครับสำหรับรศ หนึ่งสามสองนะครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ราคาสูงนะครับค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่ารศหนึ่งสามสองนั้นจะเป็นเหรียญตัวอย่างนั่นเองนะครับสำหรับนิกเกิลแบบนี้แล้วก็ทองแดงแบบนี้นะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดว่านะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีภาพอุณาโลมอยู่ และมีรูบางเหรียญนั้นไม่มีรูนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นทองแดงที่ไม่มีรูนะครับที่เป็นของแท้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพง นะครับมีสูงถึงหลักพันนะครับเพราะฉะนั้นใครไปเจอสตางค์แดงแบบนี้ที่เป็นของแท้นะไม่มีรูจะมีราคาสูงนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไล่เรียงในเรื่องของเหรียญนี้ก่อนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อเงินเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นพระแสงจักรอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะ ให้สังเกตที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเขียนว่าพศ สองสี่แปดห้านะครับสองสี่แปดห้านะแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเขียนว่า ยี่สิบสตางค์นะครับจะมีราคาแพงกว่าสิบสตางค์นะครับ จะมีราคาแพงกว่าสวยๆคมๆก็เล่นกันแพงอยู่เหมือนกัน นะครับถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าใครมีแบบนี้นะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะเป็นพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเนี่ยนะครับด้านหน้าเขียนว่า ยี่สิบสตางค์นะครับอาจารย์ประเมินราคาหลายร้อยนะหลายร้อยนะครับต้องบอกว่าหลายร้อยขึ้นอยู่กับสภาพด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นยี่สิบสตางค์ก็ถ่ายภาพคมๆส่งมาประเมินราคากับอาจารย์ได้แล้วสิบสตางค์แบบนี้อาจารย์ซื้อไหมก็ซื้ออยู่แต่ขอจำนวนมากหน่อยเพราะราคามันไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับต้องมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญหรือเป็นร้อยเหรียญก็ได้นะครับถึงจะรับให้นะถ้าเหรียญสองเหรียญขอเก็บก่อนเด้อเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มค่าส่งกันนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะเหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองแบบนี่เห็นไหมฮะ เหรียญรูเนี่ยจะมีทั้งรูปรูปลักษณ์แบบนี้แล้วก็รูปลักษณ์แบบนี้แบบนี้เนี่ยนะครับเป็นเนื้อเงินแบบนี้เป็นทองแดงแล้วก็เป็นนิกเกิลแบบนี้นะครับ มาต่อที่เหรียญนะครับที่ถือว่านะครับ <coughs> เป็นเหรียญที่เก่าแก่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่เก่าแก่เหรียญนี้นะครับที่เป็นสตางค์รูนี่ก็มีใช้กันตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ห้าเลย นะครับก็ถือว่า นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะมี ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่านี่ครับ คนโบราณเนี่ย จะมีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งว่าใครที่นะครับห้อยเหรียญพวก สตางค์รูเนี่ยจะปลอดภัยจากภูตผีปีศาจนะครับเขาจะมีการ บางคนก็เอามาห้อยใส่พวงกุญแจทุกวันนี้นะครับเพื่อเรียกโชคลาภนะครับขึ้นอยู่กับการอธิษฐานของเรา เป็นความเชื่อนะครับแล้วก็ บางท่านนั้นก็ทำเป็นใส่สายล่มนะฮะให้ลูกหลานห้อยคอห้อยแขนห้อยขาสมัยก่อนนะเนี่ยฮะแบบนี้นะครับส่วนทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้ว เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีใช้ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะครับจะมีด้วยกันอยู่สองอย่างนะทุกคนนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย ทุกคนจะเห็นได้ว่าสองอย่างเนี่ยนะครับ จะมีทั้งแบบที่เป็นพศและก็ไม่เป็นพศ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเขียนหนึ่งสองแปดเลยเห็นไหมครับเป็นหนึ่งสองแปดเลยแต่ฝั่งขวามือนี่จะเขียนคำว่าพศขึ้นมาเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าพศตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสองสี่หกสี่เนี่ยราคาจะแพงกว่าพศทั่วไปแน่นอนล่ะนะครับถ้าเป็นรศขึ้นก่อนและเขียนว่าหนึ่งสองสามนั้นแพงแน่ๆหลักหมื่นมีให้เห็นสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองสังเกตนะครับที่อาจารย์สยามแนะนำ นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เขียนคำว่ารศหนึ่งสามสองอย่างนี้นะครับเป็นหลักหมื่นเลยนะนะครับถือว่าแพงนะครับถ้าถ้าเป็นพศก็สองสี่หกสี่นะครับก็จะมีราคาแพงกว่าปกตินั่นเองครับเห็นไหมครับ จะมีด้วยกันอยู่สองอย่างบางท่านเนี้ยนะครับไม่เคยเจอเหรียญที่ที่อ่าที่ไม่มีพศอย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะเหรียญนี้ จะมีราคาสูงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเอาตรงๆก็คือฝั่งที่ไม่มีพศเนี่ยจะมีราคาดีกว่าเพราะว่าเขาผลิตออกมาตั้งแต่ต้นๆของของเหรียญที่เป็นพระแสงจักรแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาเขาถือว่าเขาผลิตออกมาก่อนนะครับเพราะว่าอายุเขาจะจะยาวกว่า นะครับจะยาวกว่าที่เป็นพศพศนี้ยังใหม่พศถือว่าถือว่ายังใหม่กว่าที่ไม่มีพศอย่างนี้เห็นไหมครับ สองเหรียญนี้จะต่างกันนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเอาละนะครับหลังจากฟังข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับอาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้ เหรียญนี้เนี่ยถ้าเป็นของแท้จะมีราคาสูงนะครับบางท่านบอกว่าเอ๊ะอาจารย์มันมีแท้หรือปลอมด้วยเหรอเหรียญรุ่นนี้น่ะมันผลิตออกมาตั้งเยอะตั้งหลายปีแล้วเนี่ยมันมีของแท้ของปลอมด้วยเหรอ อาจารย์ก็ต้องบอกว่านะครับมันมีนะครับมันมีจริงๆนะครับสำหรับของแท้ของปลอมนี่มีจริงๆท่านลองสังเกตดูอันนี้อันนี้เนื้อเนี่ยนะครับผิวเนี่ย จะออกเหลืองๆเห็นไหมครับถ้าตัวนี้ของแท้อาจารย์ซื้อแพงนะนะฮะก็ก็ซื้อแพงกว่าปกตินะอย่างน้อยๆก็มีห้าร้อยให้เห็นขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับพศด้วย ในส่วนของเหรียญนี้นะครับสังเกตดูนี่ของแท้จะอยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่เป็นของปลอมเห็นไหมครับจะมีขอบเนี่ยนี่เห็นไม่มีขอบแต่ของแท้นี่ไม่ค่อยจะมีขอบ ถ้าดูแบบนี้ด้วยตาเปล่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกอาจารย์สยามรู้ได้ไงว่าแท้หรือปลอมเดี๋ยวอาจารย์จะมีวิธีให้ทุกคนสังเกตดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งหลัง เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมจะให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าแท้หรือปลอมเขาดูอย่างไรนะครับ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับ นี่นะฮะ สังเกตดูนะครับมีหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามนะขีดนะ ฝั่งนี้ก็ หนึ่ง สอง สามเหมือนกันแต่สิ่งที่ทุกคนสังเกตดูให้ดี นะครับ ว่าความต่างของเหรียญนี้อยู่ตรงไหนท่านสังเกตดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีความคมหนากว่าแต่ตัวนี้จะบางเล็กนิดเดียวเลยเห็นไหมเลขเจ็ดก็ปิดๆอย่างนี้นะครับ มันจะมีความต่างก็คือตัวหนังสือแล้วก็รูปลักษณ์นี่นะครับและผิวของเหรียญเนี่ย นะครับจะเป็นเหมือนกับ ไม่ใช่เนื้อแท้บางคนบอกว่าเฮ้ยของปลอมเขาทำขึ้นมาด้วยเหรออาจารย์เขาทำออกมาเพื่อขายในตลาด นะครับแล้วดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ บางเฉียบและมีน้ำหนักเบาอันนี้จะมีน้ำหนักเบาบางเฉียบเลย ไม่ใช่ทองแดงแท้ๆนะนะฮะถ้าทองแดงแท้ๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ ยิ่งเก่ายิ่งจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับแต่อันนี้ยังยังยังเป็นแบบออกออกออกเป็นสไตล์ที่เป็นทองเหลือง นะฮะอาจารย์ซื้อมานะเนี่ยอาจารย์ซื้อมาศึกษานะครับแล้วก็เข้าใจว่าทีแรกน่าจะเป็นของแท้พอเอาเข้ามาดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ แล้วตัวนี้ทำไมถึงถึงมีราคาแพงอันนี้คืออีกอีกจุดหนึ่ง ที่ทุกคนต้องดูนะครับทุกคนลองสังเกตดูดูเหรียญนี้นะสังเกตดูนะครับให้ท่านจำจดจำตรงนี้นะจดจำพศไว้นะ จดจำพศไว้ แล้วทำอย่างนี้แล้วหมุนนะลองดูนะครับ เห็นไหมครับคือพศเนี่ยนะครับพอเวลาหมุนในอุณาโลมกับพศหันขึ้นไปทางเดียวกันอย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะส่วนใหญ่เหรียญเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านท่านจดจำนะจดจำนะที่อาจารย์บอก เห็นไหมฮะมันจะกลับลงมาด้านล่างเนี่ยพศเนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับพศนี่จะมาอยู่ด้านล่างเวลาท่านหมุนเหรียญอย่างเงี้ย เห็นไหมแต่เหรียญนี้จะหันขึ้นไปทางเดียวกันสังเกตดูนะครับ นี่ฮะแล้วเป็นเบาๆอย่างเงี้ยของปลอมแน่นอนนะอาจารย์ได้ซื้อไว้เฉยๆเพื่อเป็นกรณีศึกษาถ้าใครเจอของแท้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์ประเมินราคาให้นะ นะครับนี่ฮะนี่ครับนี่เป็นข้อมูลดีๆนะครับเก็บความรู้ดีๆนะครับอ่ะหยิบยกมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะขายให้อาจารย์พอพบเจอแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ติดต่อขายที่ไหนอยากขายได้นะนะครับทุกคนต้องฟังด้วยนะครับว่าผมซื้อแบบไหนแพงแบบไหนถูกนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้ก็ไม่ได้แพงแต่ต้องมีเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะครับอย่างอย่างที่บอกว่านะครับอย่างเหรียญสิบสตางค์เนี่ยนะครับถ้ามีเยอะๆก็ซื้อให้แต่ถ้าเป็นยี่สิบสตางค์เนี่ยเหรียญสองเหรียญก็ซื้อให้แล้วนะครับก็ประเมินให้แล้วนะครับเมื่อก่อนนี่เหรียญที่เป็นอย่างนี้เนี่ย เอ่อเขาจะทำอย่างนี้ไว้นะทุกคนนะบางคนมีเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับอาจารย์ซื้อมาเนี่ยนี่ฮะเมื่อก่อนอยู่รถเมล์เขาทำอย่างนี้เห็นไหม เขาทำรถ คนที่ขับรถเมล์เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีแบบนี้ มีเข็มกัดอย่างนี้อันนี้ของ ยู เอส เลย นะถ้าใครได้ของ ยู เอส นี่ถือว่าถือว่าเก่งนะแต่ก่อนนี่มีตังค์นะ เป็นกระเป๋ารถเมล์ที่มีมีเงินว่างั้นเถอะ <laughs> เพราะว่าเข็มกัด ยู เอส นี่เป็นของแท้นะนี่ของแท้นะอาจารย์ห่วงมากนะ เก็บไว้นะครับเนี่ยเป็นเข็มกัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเข็มกัดไอ้ไอ้นี่ไม่ค่อยจะมีเงินไอ้นี่เป็นของไทย นี่ของไทยไอ้นี่มีเงินคนมีเงินจะใช้ของ ยู เอส อย่างนี้นะครับก็เก็บสะสมกันได้นะครับอ่ะเอาล่ะนะครับใครพบเจอนะครับในสิ่งที่เราพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ก็นะครับสามารถที่จะนะครับติดต่ออาจารย์สยามได้นะครับอยู่บนหน้าจอนะครับที่โชว์อยู่ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับยิงสดเข้ามาถ่ายภาพคมๆหน้าหลังนะนะครับอยากขายได้ต้องตั้งใจฟังด้วยยังไงอาจารย์ก็ฝากนะครับทุกคนนะครับช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นสะพานบุญไปบอกกับนักสะสมมือใหม่ที่ต้องการความรู้ แล้วก็นะครับเนื้อหาดีๆนะครับของนะครับ สยามรัฐนะครับหรือว่าสตางค์รูด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ